เริ่มต้นจากเลือกน้ำซุป มีให้เลือกหมูเด้ง กระดูกหมู ฟัก ตีนไก่ และลูกชิ้น เลือด ป๊าบ ก็จะเลือกก่อนนะครับว่าจะใส่อะไร อ่านี่ผมเลือกหมูเด้ง และกระดูกหมูนะครับ อ่า พร้อมขึ้นโต๊ะ โอเคครับ มี
กับหมูเด้งค่ะ
หมูเด้งครับ พร้อมขึ้นโต๊ะ เราก็เอามาปรุงนะบางคนไม่ปรุงเราก็ชอบความเรียวของมัน ตักเข้าไปป้าบหม่อมถนัดแดกครับวันนี้ อ่า ทางโน้นยังสู้ครับ
ไม่เอาแล้วค่ะอันนี้เอาอีกปะ
ไส้ก็จะมีหวานนิดหน่อยครับ เอานิดหน่อย
ชูเอานี้ชูเอาคนนี้เอาค่ะ
เราก็จะทำเป็นปากหม้อ ซึ่งมีไส้หวานข้าวข้าวโพดหน่อไม้ผักถั่วงอก พร้อมเครื่องปรุงและพริก แล้วก็ทำป๊าบ หมุนแฟบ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 ตักป๊าบ